เอาเลยครับก็กราบสวัสดีน้องๆนะครับ ทุกคนนะผู้ติดตามนะครับช่อง PJIB GAMER นะครับวันนี้นะเราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Skibidi Toilet นะครับใน อี พี สี่สิบเก้า แล้วนะครับ อี พี นี้นะครับเราก็เจอตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ TV women นั่นเองครับผมน้องนะครับ มาแล้วจะสร้างความแตกตื่นยังไงนะครับกับคลิปนี้นะครับ เราไปติดตามกันเลยครับ โอเคครับก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาย้อนความเดิมใน อี พี สี่สิบแปด นะ การต่อสู้กันระหว่างทีมงานของ Cameraman และ Toilet นะครับ การต่อสู้นั้นเป็นไปอย่างดุเดือดครับ ระหว่างทั้งสองฝ่ายนะครับ ทั้งการรุกรับนะครับ และใน อี พี นี้นะครับ ดูเหมือนว่าทาง Cameraman นะครับ จะเริ่มเสียเปรียบขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลังจากการปรากฏตัวขึ้นมาของเจ้า Flying Buzzsaw Skibidi Toilet นะครับ เจ้าตัวนี้นะ ซึ่งอันตรายมากๆนะครับทำให้ทีมงานของ Cameraman ต้องล่าถอยไปครับ นี่นะฮะตายกันหมดเลยนะครับผม และข้อความที่ทิ้งไว้ครับ ความช่วยเหลือกำลังจะมา จะเป็นยังไง ใครจะมาช่วยเหลือใน อี พี ที่ สี่สิบเก้า มีคำตอบเลยครับผม โอเคครับ ใน อี พี ที่ สี่สิบเก้า เริ่มขึ้นมานะครับ ตัวละครหลักนะครับ พี โอ วี นะ ตากล้องของเรานะครับกำลังนอนอยู่ที่พื้นนะครับ และหลังจากที่แพนภาพไปครับ เจอกับเหล่าศพของคาเมร่ามากมายเลยนะครับ ที่นอนเกลื่อนกลาดอยู่นะครับ แล้วก็พบข้อความแปลกๆนะพี่จิ๊บไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะครับ เออ แต่ว่ามันจะมีเหมือนบาร์โค้ดนะครับ แล้วก็มอสหรือเปล่านะครับ ตัว เอ็ม โอ แซด นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นความลับหรือ secret อะไรบางอย่าง หรือว่าเอามีไว้เท่ๆอะไรนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าคาเมล่าก็ได้ลุกขึ้นมาครับ จังหวะนั้นเองครับ การบินเข้ามาถึงของ G-Man นะครับผม G-Man Toilet นะครับ บินเข้ามาโฉบฮะ น้องๆสังเกตเห็นไหมครับ นี่ฮะซูมให้เห็นชัดๆครับ นี่ก็คืออาวุธใหม่นะครับ เออไม่ใช่ดิอาวุธใหม่ เป็นเครื่องป้องกันใหม่ของ G-Man นะครับ หลังจากที่ G-Man นะครับ ใน อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ G-Man นะครับ เคยปะทะกับ Titan ที วี Man และโดนรังสีนะครับ สีแดงทำให้ตาบอดนะครับ จังหวะนั้นเนี่ยก็เลยเกิดการพัฒนาขึ้นของอุปกรณ์ป้องกันชนิดใหม่นะครับ นั่นก็คือแว่นกรองแสงสีเหลืองนะครับ ไม่กรองแสงฟ้าแต่กรองแสงสีแดงนะ อันนี้เป็นแว่นนะครับที่หาซื้อได้ตามตลาดนัดทั่วไปนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ของเจ้าพวก Toilet นะครับ ซึ่งก็สามารถเอามาใส่ที่ดวงตาได้นะครับ เจ้านี่ก็เลยแบบมีความสุขครับ ยิงกราดไปทั่วเลยนะ เขาก็ร้องเพลงไปด้วย ยิงไปด้วยนะ ด้วยความสะใจก็ปรีกหนีไปครับ ตัวของตากล้องเองนะครับ ก็ขาดไปครึ่งท่อนนะครับ แล้วก็ยกนิ้วลงนะครับ หมายถึงว่าไม่ไหวแล้วนะครับ จังหวะนั้นเองครับ เสียงระเบิดรอบๆครับ อือหือ พวก Skibidi Toilet นี่ครับ มันก็ไล่เผาเมืองเลยนะครับ ดูนะ จังหวะที่มันหนีไปครับ หันมาอีกทีครับ โอ้โผล่มาแล้วครับ Buzzsaw Spider Skibidi Toilet นี่ครับ เจ้านี่นะ ความเท่ของมันก็คือครับ ดูครับอาวุธนี่ครับ มีอยู่รอบๆเลย แต่ที่เท่กว่านั้นครับ มันมีชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนของ เหล่า Cameraman นะครับ และ ที วี Man ว่า ที วี Man หรือเปล่า ไม่น่าจะเป็น Cameraman นะ เป็นหัวนะครับ นี่นะครับ ข้างบนเป็นกล้องนะ และตรงหน้าหน้าอกนะครับ ก็จะมีกล้องอีกอันนึงนะครับ เป็นชิ้นส่วนที่ เหล่า scientist นะครับ น่าจะเอามาติดไว้กับตัวของ Spider นะครับ โอ้โห มันนี่มันหยามกันมากเลยนะน้องๆนะ มันบังอาจเอาชิ้นส่วนนะครับของ Cameraman มาติดไว้ที่ตัวของเจ้า Spider นะครับผม หลังจากนั้นเองครับ เหมือนตากล้องก็ถูกเล่นงานจนล้มไปครับ และมันกำลังจะเลื่อยครับ โอ้โห แล้วไม่รู้โดนอะไรครับ หัวกระเด็นเลยนะน้องๆ หัวเอียงเลยนะครับ ไม่รู้โดนอะไรนะ เอาเลยครับ และแล้ว กองกำลังสุดยอดนะครับ สามทหารเสือครับ เดินมาอย่างเท่ ฉากนี้พี่จิ๊บชอบมากนะครับ มากันสามคนครับ ไอ้มาสามคนนะนั่นนะ ดูครับ มีหญิงสาวหนึ่งคนนะครับ และก็ลูกน้องของเขาครับสองคนนะ ตัวละครใหม่ล่าสุดเลยนะครับ โผล่มา อี พี แรกนะครับ ใน อี พี ที่ สิบเก้า เจ้าหล่อนก็คือ ที วี women นะครับ women นะครับ ก็คือสาวทีวีนั่นเองนะ โผล่มาพร้อมกับ ที วี Man สองตัวนี้ครับ พอมาถึงครับ นี่ฮะ จังหวะนี้ฉายลำแสงเป็นสีส้มนะ ลำแสงนี้นะครับ พลังความอันตรายของมันก็คือทำให้เกิดไฟลุกไหม้ทันทีครับ โอ้โห และจังหวะที่โดนนั้นชักดิ้นชักงอทันทีครับ และตรงนี้ครับก็มีคำ พูดอีกอันนึงนะครับ ซึ่งพี่จิ๊บฟังไม่ออกนะ แต่ว่าจะให้น้องๆช่วยฟังกันนะครับ ว่าเขาพูดว่าอะไรนะครับ พี่จิ๊บ reverse กลับให้นะครับ ลองฟังดูซิว่าว่ายังไงนะครับ ลงไปชักดิ้นชักงอแล้วก็ตายไปเลยครับ ทันทีนะ ยังไม่ทันทำอะไรนะครับ โอ้โห เพิ่งมาใหม่ๆ สดๆนะครับ ตัวใหม่ เอาเลยครับ และแล้วครับโผล่มาอีกแล้วครับ จากซอยเดิมเลยครับ จังหวะนั้นนะครับ เจ้า Flying Butt Chain นะครับ เออ นี่นะครับ พุ่งเข้ามาครับ และจังหวะนั้นเองครับ ที วี women ครับ ไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับ และสุดยอดพลังของเธอครับ ที่สามารถทำได้อีกอย่างนอกจากลำแสงนั้น ก็คือ การถอดหัวครับ จังหวะนั้นไขน็อต และก็ถอดหัวขึ้นมา โอ้โห ดูครับ จังหวะที่ถอดหัวนี่ครับ ตรง ตรงเหล็กนะครับมีเหมือนกับเป็น spider toilet ของบรสิตของพวกฝั่ง toilet นะครับมีลักษณะคล้ายกันแต่นี่เป็นทีวีนะครับนี่ก็คือความสามารถของเธอนะและก็ทักษะเหมือนกันทุกอย่างครับสามารถควบคุมเจ้านี่ได้ครับสวมเข้าไปและก็สั่งการครับสั่งการเหมือนบอกว่าให้ไปตายนะครับหันกลับไปข้างหลังครับเจอเจ้าไอ้โม่งนะเอ่อ Skibidi ไอ้โม่งนะครับ Skibidi ไอ้โม่ง toilet ขึ้นมานะครับแต่ว่ามันสายไปแล้วครับช่วยอะไรไม่ได้ครับเจ้า Buzzsaw นะครับ flying นะพุ่งไปตายห่าเลยครับพุ่งระเบิดตัวเองตายไปเลยครับโอ้โหและก็เธอก็ดึงหัวกลับมาครับนี่แหละครับสุดยอดแห่งพลังของ TV women ครับดึงหัวได้ดึงหัวไปดึงหัวมาครับและก็ไขกลับนะครับจังหวะนั้นเองครับเสียงระเบิดดังขึ้นนับด้านหลังนะทุกคนหันหยุดไปมองนะครับน่าจะเป็นเจ้าพวก toilet นี่ครับตัวหนึ่งนะโผล่ขึ้นมานะเป็นตัวใหญ่เลยนะครับเอาอีกแล้วครับสัญลักษณ์ของเหล่า ที วี Man ครับการพูดกลับหลังนะครับ reverse นี่ครับเดี๋ยวพี่จิ๊บจะทำ reverse เสียงให้ฟังดูนะครับว่าน้องๆมันพูดอะไรกันนะนะครับลองฟังดูนะครับอ๋อเหมือนได้ยินคำว่า leave now นะครับ leave now นะครับแปลว่ารีบเผ่นกันเถอะนะครับออกจากที่นี่โดยด่วนนะครับและจังหวะนั้นเกิดช็อตมหัศจรรย์ขึ้นครับนี่ครับรอยยิ้มของเธอครับมาอีกแล้วครับอีโมจินะครับบอกเลยว่าเผ่าพันธุ์นี้เป็นเผ่าพันธุ์น่ารักนะครับเผ่าพันธุ์ ที วี Man เนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่ชอบแสดงความคิคุอโนเนะนะหน้าตาน่ารักเสมอนะครับนี่ฮะจังหวะนั้นตัวของ ที วี Man สองคนนะครับก็ได้แยกย้ายกันออกไปนะทำภารกิจนะครับและ TV women นะครับก็ได้เกิดนี่ฮะฉากแห่งมหาความมหัศจรรย์ครับความรักนะครับนี่ครับเป็นความรักครั้งแรกที่เกิดในเกมนี้โอ้โหแวบเข้ามาที่ตัวของตากล้องครับ พี โอ วี คนนี้ถือว่าโชคดีที่สุดนะครับที่ได้รับความรักคิคุนะครับจาก TV women นะทำหน้าตาน่ารักใส่นะครับและเดินเข้ามาครับเหมือนจะเอ่อมาจับนะครับมาจับที่ตัวของตากล้องหลักของเรานี่ครับโอ้โหหัวใจขึ้นมาเลยนะเกิดความรักขึ้นมาทันทีนะครับพอจับตัวได้ก็ทำการครับนี่ครับพลังวาร์ปกลับขึ้นมาที่แลบครับผมนี่ TV women นะครับก็ได้กลับมาที่แลบนะครับและเอาตัวของตากล้องหลักกลับมาด้วยนะมาพร้อมกันเลยนะครับและหลังจากนั้นก็ได้วาร์ปไปเลยครับหายไปครับที่แลบนี้นะครับมี Scientist และนี่การเต้นสนุกสนานกันอยู่นะครับส่วนตรงมุมนะครับสังเกตเห็นอะไรไหมครับน้องๆนี่ฮะตรงนี้ก็จะมีหนึ่งคนนะครับ Titan ที วี Man หนึ่งคนนะครับน้องๆจำได้ไหมครับที่แยกไปทำภารกิจนะกับเจ้า Chainsaw นี่ครับ Chainsaw Cameraman นะครับยืนอยู่ด้วยกันนะครับคนนี้คือ warp มานะครับน้องๆจำได้ไหมนะครับ Cameraman ตัวนี้นะครับตัวที่อยู่ในฉากแรกนะครับที่ยกนิ้วลงนะครับตอนนั้นนะครับเหมือนใกล้จะตายเลยนะครับแต่ว่าได้รับการช่วยเหลือจาก ที วี Man นะครับในการพา warp กลับมาที่แลบนะครับทำให้เขารอดตายนะครับแล้วก็ยกนิ้วให้นะครับยกนิ้วครั้งนี้น่าจะเป็นนิ้วโป้งนะครับอาจจะไม่ใช่นิ้วอื่นนะครับน้องๆและฉากสุดท้ายครับตัดกลับมาอีกครั้งครับการซูมเข้าไปครับที่หน้าจอนี้ เป็นสัญลักษณ์ของ นี่ครับ Titan Cameraman ครับซึ่งเขากลับมาแล้วครับเอาละ คลิปหน้าพี่จิ๊บว่ามีเรื่องแน่นอนครับการอัปเกรดของเหล่า scientist นี่ครับนักวิทยาศาสตร์คาเมรานะครับในห้องแลบนี้กำลังคิดค้นอะไรบางอย่างอาจจะเป็นอาวุธใหม่นะครับของการอัปเกรดร่างของ Titan Cameraman นะครับเพื่อจะเข้ามาร่วมสู้นะครับหลังจากที่ Titan ที วี Man ได้พลาดท่าไปแล้วนะครับคลิปหน้าพี่จิ๊บว่าน่าจะได้เห็นครับตัวนี้ครับกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ อี พี สี่สิบเก้า ก็ได้จบลงไปด้วยประการฉนี้นั่นเองครับผม โอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี สี่สิบเก้า นะครับเป็น อี พี ที่ถือว่ายาวที่สุดใน คลิปทุกคลิปที่ผ่านมาเลยนะครับเพราะคลิปนี้ยาวถึงนาทีกว่าเลยนะคลิปหลักนะครับซึ่ง อี พี นี้ก็เกิดเรื่องราวหลายๆอย่างนะครับซึ่งเป็น story ถัดไปนะครับวางเนื้อเรื่องได้ดีมากเลยนะครับและก็เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของ TV women นะครับซึ่งพี่จิ๊บว่าตัวเนี้ยคือเก่งที่สุดในเหล่าทีวีนะครับไม่ไม่รวมเจ้าไททันนะถ้าเป็นไททันใน ร่างธรรมดาเนี่ย Women เนี่ยจะเก่งที่สุดนะครับก็คือว่า มีทั้งพลังถอดหัวออกไปได้นะครับลำแสงที่ออกจากตาเป็นลำแสงในการทำลายนะครับไม่ใช่ลำแสงในการ ควบคุมนะ และยังสามารถถอดหัวไปเหมือนกับพาราไซต์นะครับไปควบคุมเหล่า toilet ได้อีกด้วยนะไม่เก่งที่สุดแล้วจะเรียกว่าอะไรนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับ อี พี สี่สิบเก้า ได้จบลงแล้วนะครับก็กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง PJIB GAMER ไว้ด้วยนะครับคลิปนี้พี่จิ๊บต้องขอลาไปแล้ว bye bye และขอสวัสดีครับ เฮ้ยลืมเลยว่าเมื่อกี้